สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูแหเอ็นปอนกันนะคะ เป็นเอ็นตันเอ็นเส้นเดียวเป็นเอ็นใหญ่ค่ะ นี่ค่ะจะเป็นเอ็นเบอร์60นะคะ เอ็นปอนตัวนี้จะเป็นตา10เซนเอ็นเบอร์60 10เซน5เมตรก็คือ10ศอก จริงๆแหตัวนี้เราจะมี10ศอก11ศอก12ศอก เป็นแห4เสาเย็บผนึกข้าง4ข้างเป็นแนวตรงลงมา เส้นใหญ่นะคะนี่ค่ะ ให้ดูขนาดเส้น เอ็นใหญ่มาก ตัวนี้ก็จะเป็นสินค้าตัวที่ขายดีเลยสำหรับพวกที่เอาไปเหวี่ยงตามบ่อนะคะ บ่อชนิดเปิดบ่ออะไรอย่างเงี้ยที่ปลาชนแรงๆตัวนี้ก็จะเอาอยู่ขายดีอยู่ ขนาดตาก็จะประมาณนี้ค่ะ10เซนเอ็นเบอร์60เอ็น60ตัวนี้ผลิตแต่ขนาดตา10เซนนะคะ มีขนาดความลึก10ศอก11ศอก12ศอกเพลาแหของทางร้านเราก็จะเป็นเพลาลึกค่ะ นี่นะคะจะเป็นลูกโซ่เหล็กชุบตะกั่วตะกั่วแท้ไม่มีนะคะ ความลึกของเพลาก็จะประมาณนี้ค่ะ รอยผนึกของเราก็จะมีด้ายควันทับอีกทีนะคะทำให้แน่นหนามาก ลูกค้าสนใจสินค้านะคะ ก็ทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาที่เบอร์โทรที่ขึ้นข้างต้นนี้นะคะ สวัสดีค่ะ